สองแสบ วาไรตี้มาแล้วครับพี่น้องครับสองแสบวาไรตี้มาแล้วครับ ส่งกำลังใจให้อีหลาอุ๋งอิ๋งได้หลายครับพี่น้องครับอีหลายิ้มเลยนะครับครับ มื้อนี้ครับครับอีหลาอุ๋งอิ๋งครับมาพบปะพี่น้องนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับมาพบปะพบพ่อแม่แม่อยู่หน้าเวทีเลยครับ อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องทำการแสดงอยู่ ที่ว่าการ อำเภอบ้านเสียวครับนะครับ อำเภอเบญจรักษ์ครับจังหวัดศรีสะเกษเพชรบ้านแพงครับพี่น้องมาแรงครับ เออนะครับ มาให้กำลังใจอีหลาเลยครับอีหลายิ้มแล้วครับพอนนท์ให้กำลังใจโอ้ยนหลาครับยูทูบยูทูบเบอร์ครับพี่น้องครับ อ่ามื้อนี้อีหลาลงมา พบปะพ่อพ่อแม่แม่อยู่หน้าเวทีครับตั้งแต่หัวค่ำเลยครับตั้งแต่ เดินทางมาถึงนะครับเนาะ มาให้อาญาครับนะ พี่น้องครับ วันจันทร์ครับเบญจรักษ์ครับอำเภอเบญจรักษ์ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงครับซึ่งกับว่าไกลจากบ้านอีหลาไปได้นะครับเนาะนะครับ พ่อบ้านอีหลาอยู่อำเภอเมืองนะครับเนาะ อ่านะครับบ้านเสียวครับตำบลบ้านเสียวอำเภอเบญจรักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับมาแรงครับอาญะ นะครับ ครับโอ้หน้าเวทีสนุกสนานครับคึกครื้นครับนะช่วงตลกพบพ่อครับ พอนี่ก่อนน้อยนะครับพี่น้องเขานี่ก่อนน้อยเพชรบ้านแพงเนาะต้องเป็นเป็นเพชรบ้านแพงครับเป็นนี่ก่อนน้อยเสียงสวรรค์เลยนะครับเป็นนี่ก่อนน้อยเพชรบ้านแพงแล้วครับตอนนี้ครับ สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับอย่าลืมมาให้กำลังใจลาครับสำหรับอีหลาอิงเพชรบ้านแพงครับ เฮงเฮงปังปังครับหมาตั้งแต่ลงรถครับอืม นอนรับให้ได้เงินหมื่นลงรถตู้ให้ได้เงินแสนครับแม่ฮัก สวีเดนเนาะ อ่านะครับ ปังๆครับเงินเป็นฟอนครับพี่น้องสุดยอดอีหลีครับสำหรับน้องอิงเพชรบ้านแพงนะครับ อ่านะครับใกล้สิลงทั่วกทมเลยนะครับมื้อน่าจะเป็นมื้อเดินทางนะครับเนาะ นะครับยี่สิบ น่าจะอยู่ตรงทั่วทางกรุงเทพนะครับ มื้ออื่นเป็นมื้อเดินทางครับสิบเก้านะครับยี่สิบอ่อนทั่วกทมครับยี่สิบถึงยี่สิบสี่เนาะ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสามมั้งครับสี่มื้อมั้งครับทั่วกทมนะครับเนาะ ใกล้บางใดไกลอย่าลืมไปแห่งก็ใจบางอันด้วยครับทั่วกทมไปแห่อาญาด้วยครับพี่น้องทางกทมครับ ไปแห่ลาครับพี่น้องครับอาญาครับ มี เอฟ ซี สาวน้อยจางพร้อมครับเอ่อทางทีมงานพยัคฆ์ภูมิพยัคฆ์ผู้อย่างนะพ่อลูกบ่ครับนะ คันว่าผิดก็ขออภัยนะครับเนาะ อ่านะครับเพลงเอ่อสาวสมัยค่อยฮักครับ สองจุดเก้าล้านครับสองแสนเก้าล้านวิวกว่าวิวนะครับสองล้านบ่สองล้าน สองล้านเก้าแสนกว่าวิวแล้วครับ อีก เมื่อกี้วิวก็สามล้านครับดันดันสามล้านครับพี่น้องครับสามล้านวิวครับสาวสมัยค่อยฮักฟังยามใดกับมวลครับผู้ใดมวลคอมเมนต์มา สาวสมัยค่อยฮักฟังยามใดกับมวลครับคอมเมนต์มาครับ โอ้เปิดแค่แล้วครับพี่น้องครับผู้ใดเปิดมาเจอแชร์มาเลยครับครับสาวสมัยค่อยฮักดันที่สามล้านวิวครับพี่น้องครับ อ่านะครับจัดไปครับพี่น้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสองแสบวาไรตี้ไปนะครับ อ่าจัดไปครับเปิดผู้ใด ไม่อยากพลาดคลิปดีกดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้ครับสาวสน้อยค่อยฮักครับ ดันสามล้านวิวครับพี่น้อง นะครับสำหรับคลิปนี้กับฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ